Audio Jungle.
วันนี้ จะมาเปิดเวทีการปราศัย เลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สงขลาเขตหก ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบหก มกราคมนะครับ เป็นครั้งแรก หลังจาก ในเขตเลือกตั้งนี้ ต้องมีการเลือกตั้งกลางเทอมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตำแหน่งสส ที่ท่านอดีตรัฐมนตรีถาวรเสนเนียมสสพรรคประชาธิปัตย์ พ้นจากตำแหน่ง การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้น ในเวลาไล่เรียกกัน กับอีกสองเขตเลือกตั้ง